ผักหน่อยเฮาก็หาผักมาใส่ใหม่ จักสิเฮ็ดหยังกินเนาะแต่ละมื้อแต่ละเว็นก็เลย แต่ละวันเราไม่รู้จะทำอะไรกิน <coughs> ผักหน่อยก็หาผักมาใส่ ความนัวความแซ่บยังเหมือนเดิม <coughs> อ่อมกบเด้อจ้า แต่ว่ามีแต่ตอนผักบ่มีแม่ปิ๋มหาผักมาใส่ใหม่จ้า เริ่มหาผักมาใส่ใหม่นะคะนี่ โอ้ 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 เอาผักมาใส่ใหม่ เก็บผักนางเลิศผักยอดบวบยอดหยังมาใส่ใหม่ จะได้อร่อยอร่อย ขึ้นพ่อบ้านเพิ่นเฮ็ดเนาะ ผู้ชายเฮ็ดก็ส่ำนั้นล่ะ ผักก็บ่เก็บมาใส่ให้หลาย <coughs> เพิ่มผักซื่อๆเด้อจ้ะนี่ เพิ่มผักซื่อๆ ผักบ่มีเราก็เอาผักมาเพิ่ม เพิ่มอ่อม เพิ่มเติมผักลงไปนิดหน่อยก็จะอร่อย เก็บผักมาใส่หน่อยเมื่อคืนนี้ ปิดฝาไว้กันนะ <coughs> ปิดฝาหม้อไว้สักครู่นะคะ อ่อมกบเลยจ้ะ อ่อมกบแต่เมื่อคืนนี่ล่ะ แม่ปิ๋มเก็บผักมาใส่ใหม่ หอมแล้ว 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 เริ่มหอมแล้ว เริ่มหอมแล้ว อร่อยมากเลย หอม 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 เก็บผักมาใส่ใหม่ มันแซ่บคือเก่าเลยจ้ะนี่ แซ่บ แซ่บเหมือนเดิมเลย